ทุกคน มาทุกคน ทุกคนค่ะทุกคนฉันจะบอกพวกเธอว่า นาทีนี้นะคะทุกคนฉันรู้ว่าลูกค้า กลุ่มเก่าๆของฉันเนี่ยมีหมดแล้วนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเกิดใครยังไม่มีความแข็งแรงของร่างกายเธอรู้ไหมว่าเมื่อคืนฉันไปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงมาแต่ว่ากลับมาประมาณ 2:00 นนะทุกคนแต่ว่าฉันก็ แล้วก็เลยลุกขึ้นมาไลฟ์ตอนเวลานี้นะคะแต่ขณะเดียวกันนะทุกคนหลายคนก็สงสัยว่าดร.มัลลิกานะคะ หน้าตายังสดชื่นแจ่มใสอยู่เลยนะคะทุกคนหน้าตายังสดชื่นแจ่มใสอยู่เลยนะคะทุกคนฉันจะบอกพวกเธอเลยนะคะว่าทำไมหน้าตาฉันสดชื่นแจ่มใสนะคะทุกคนนะคะทุกคนหน้าตาฉันแจ่มแหววแจ่มแหววแจ่มแหววนะคะทุกคนหนังหน้าฉันดูดีมากนะคะทุกคนแน่นอนนะคะตัวหนึ่งที่ฉันใช้ก็คือตัวเซรั่มที่ทำให้หน้าฉันฉ่ำนะคะตอนก่อนนอนฉันทาพอตอนตื่นมาฉันก็ทาทำให้หน้าฉันเนี่ยนะคะไม่มีปัญหาเรื่องความแห้งความกร้านและทำให้หน้าฉันไม่มีปัญหาเรื่องความดำความหมองและทำให้หน้าฉันกระจ่างสว่างใสและทำให้หน้าฉันเนี่ยนะคะก่อนใช้กับหลังใช้แตกต่างกันนะคะทุกคนและตัวนี้นะคะเป็นงานวิจัยของนิวซีแลนด์ซึ่งคุณหมอดร.วอเตอร์นะคะโลนซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่วยฉันในการทำวิจัยตัวนี้นะคะจนกระทั่งมาได้นะคะ เป็นอะโวคาโดเซรั่มนะคะเป็นอะโวคาโดเซรั่มนะคะเนื่องจากเป็นตัวที่สกัดนะคะจากน้ำมันอะโวคาโดนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะวันนี้ฉันมีสิ่งที่ จะบอกพวกเธอนะคะทุกคนมันมีสิ่งที่จะบอกพวกเธอนะคะทุกคนช่วงนี้ฉันยังไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะทุกคนแต่ว่าฉันอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ฉันมีนะคะฉันแนะนำให้นะคะบรรดาพวกพันธมิตรแล้วก็พวกบรรดา FC ของฉันทุกคนสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพฉันอนุญาตให้พวกเธอนะคะเอาคลิปของฉันเวลานะคะพูดถึงสินค้าแล้วก็อนุญาตให้ทุกคนนะคะได้สินค้าไปแล้วเปิดสินค้าใช้ดีแล้วรีวิวนะคะคุณได้ค่าคอมมิชชั่นจากดร.มัลลิกาโดยผ่าน Mahasookshop นะคะโดยผ่าน Mahasookshop ทั้งหมด 10% ทันทีค่ะคุณได้คอมมิชชั่น 10% จากการขายสินค้า1ชิ้นนะคะและคุณจะขายกี่ชิ้นก็ตามแต่ทุกชิ้นคุณได้ 10% ทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่รัฐบาลยังระเบิดระเบ้อกับการที่จะนะคะสามารถในการที่จะลดค่าครองชีพลดค่าไฟได้ไหมลดนั่นลดนี่ระหว่างนั้นนะคะพวกเธอคะถ้าเกิดเธอหวังพึ่งรัฐบาลไม่ได้ในการที่จะลดค่านั่นค่านี่ค่าครองเรือนค่าครองชีพค่า ขนส่งค่านู่นค่านี่รวมทั้งอัตราค่าที่จะต้องไปจ่ายแบงก์ของพวกคุณค่าโทรศัพท์ค่า ไฟค่าน้ำประปาค่าลูกค่าหลานค่าเสื้อไปโรงเรียนค่าหยุกค่ายาค่าอะไรต่างๆเธอสามารถนะคะหารำไพ่พิเศษได้ด้วยตัวเองโดยการเป็น TikToker แล้วก็ปักหมุดเป็น creator สมัครกับ TikTok นะคะเป็น creator มีแค่เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลเท่านั้นพอแล้วจากนั้นปุ๊บเธอสมัครเสร็จ register นะคะสามารถปักตะกร้าสินค้าจากนั้นคุณก็จะสามารถเบิกเงินผ่านระบบได้ทันทีโดยมี AI เป็นคนคิดค่าคอมมิชชั่นให้คุณทั้งหมดตามที่ฉันปักไปแล้วเอาเพนไปแล้วทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามแต่สามารถที่จะได้รับนะคะ คอมมิชชั่นจาก Mahasookshop ได้ทุกคนค่ะไม่มีการเกี่ยงงอนไม่ว่าจะเป็นสัญชาติและหน้าตายังไงก็ตามแต่จะสวยจะหล่อจะงามและจะเป็นลูกเต้าเหล่าเต้าใครไม่สนใจค่ะปักหมุดได้หมดเลยค่ะนั่นคือคอมมิชชั่นจากร้าน Mahasookshop ของดร.มาริกา เอาป้ายร้านมาหน่อยจ้ะและทุกคน Mahasookshop เนี่ย search อย่างไรนะคะทุกคนมันมีสินค้าทั้งหมด60รายการ60ตะกร้าเธอเลือกได้เลยว่าเธอจะเอาอะไรมันมีทั้ง beauty cosmetic มันมีทั้งจิวเวลรี่นะคะสร้อยแสงอะไรต่างๆสร้อยข้อมือและมันมีทั้ง healthy healthy ก็คือสินค้าประเภทที่เป็น supplement หรือว่าพวกเสริมอาหารทั้งหลายในการที่จะทำให้สุขภาพดีรวมทั้งกาแฟด้วย นะคะรวมทั้งกาแฟด้วยนะคะรวมทั้งสินค้าสุขภาพดีและทุกอย่างบอกได้เลยว่าเป็นสินค้าสุขภาพทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่ต้องการที่จะนะคะให้ลูกหลานมีอนาคตแล้วก็หาลำไพ่พิเศษเรียนไปด้วยปักหมุดไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะทุกคนสามารถในการที่จะและ ถ้าเกิดอยากจะ search ชื่อร้านฉันนะคะ เวลาจะปักตะกร้าเธอสามารถไปเข้าไปตรงนี้ค่ะเธอสามารถที่จะเข้าไปตรงนะคะ TikTok นะคะแล้วเธอ search เธอตั้งดีๆเลย ยืนสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นอีกหน่อยนี่ค่ะเธอ search คำนี้นะคะเธอ search คำว่า Mahasookshop ชื่อร้านฉันชื่อนี้นะคะชื่อ Mahasookshop นะคะส่วนข้างล่างเป็นชื่อแบรนด์ค่ะจิวเวลรี่จะมีแบรนด์มหาสุขเศรษฐีกับแบรนด์เศรษฐีมหาสุขแล้วก็แบรนด์มาริกานะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบรนด์อนาโวคาโดที่เป็น supplement นะคะเพราะฉะนั้น Mahasookshop ชื่อร้านชื่อนี้นะคะทุกคน search ชื่อร้านชื่อ Mahasookshop นะคะจากนั้นปุ๊บเธอจะเจอสินค้าทั้งหมด60รายการพอเจอสินค้าทั้งหมด60รายการนะคะทุกคนฉันจะมีรายการต่างๆนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งฉันถึงจะเอาตัวของ Beauty หรือ Cosmetic เนี่ยมาแล้วฉันมีเซตหนึ่งที่ฉันอยากจะทำโปรโมชั่นนั่นคือเซตที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเดี๋ยวฉันจะทำโปรโมชั่นต่อไปหลังจากที่ลงอันนี้แล้วก็ อีกแป๊บหนึ่งถึงจะเข้าสู่เซตนั้นนะคะ เซตนั้นจะเป็นเซตด้านพวก cosmetic นะคะแล้วก็จะมีความแบบผิวกระจ่างใสแล้วก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีเซตที่นะคะเป็น gummy จะมีเซตที่เป็น gummy แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นเรื่องเซต gummy นะคะจะมี gummy มาแล้วก็มี cosmetic แล้วก็มีพวกอื่นๆมานะคะรวมทั้งอันนั้นอีกเซตหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ณเวลานี้นะคะฉันขออนุญาตบอกพวกเธอว่าฉันมีเซตตัวนี้อยู่ค่ะทุกคนฉันมีเซตตัวนี้นะคะทุกคน ฉันมีเซตตัวนี้นะคะทุกคนคะณเวลานี้นะคะคำสั่งซื้อเดี๋ยวฉันปักตะกร้าแล้วพอฉันปักตะกร้าแล้วนะคะฉันจะพูดคำว่าแถมคำว่าให้คำว่าอะไรต่างๆเล่นเล่นเล่นเป็นลักษณะเดี๋ยวเข้าข่ายเกมจะไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฉันจะบอกพวกเธอณเวลานี้เลยนะคะ ฉันจะบอกพวกเธอณเวลานี้เลยนะคะฉันจะมีนะคะสำหรับวันนี้นะคะฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะเอาโปรโมชั่นอะไรนะคะทุกคนคะ มันจะมีอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะปกติแล้วทุกคนจะต้องได้กินตลอดอันนี้พอละเอาวาง วางได้แล้วเดี๋ยวเมื่อยทุกคนคะสำหรับตัวแรกตัว softgel ตัว softgel คือตัวนี้ที่ทำให้ร่างกายฉันแข็งแรงนะคะแล้วก็ผมฉันขึ้นลายผมฉันขึ้นดกดำเซลล์เล็บเซลล์ต่างๆขึ้นฟื้นฟูฮอร์โมนความแข็งแกร่งและความฮอร์โมนผู้หญิงของฉันกลับคืนมาใครที่กำลังอยู่ใกล้วัยที่กำลังจะเขาเรียกว่าวัยใกล้จะหมดเมนนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีสำหรับการที่จะ boost ร่างกายนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยเพิ่มฮอร์โมนนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่มาจากนะคะวิทยาศาสตร์วิทยาการก็คือมาจากตัวของอะโวคาโดเมื่อมาจากอะโวคาโดนะคะตัวนี้จึงสามารถในการที่จะช่วยตัวผลิตภัณฑ์อะโวคาโดนั้นข้อมูลวิจัยบอกว่าตัวอะโวคาโดผลไม้อะโวคาโดช่วยทำให้คุณนะคะฟื้นฟูทั้งเซลล์ฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายที่แข็งแรงฟื้นฟูทั้งเรื่องเกี่ยวกับนะคะผมอะไรต่างๆและฟื้นฟูความสดใสให้กับคุณและฟื้นฟูในเรื่องที่การจะดูแลความแข็งแกร่งให้กับร่างกายแข็งแรงให้กับร่างกายรวมทั้งฟื้นฟูดูแลพวกฮอร์โมนต่างๆกลับคืนมาให้เกิดความแข็งแรงตัวนี้ค่ะ คือตัวนี้ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวฉันจะปักตะกร้าแต่ฉันจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าซื้อ 5กล่องแถม1กล่องซื้อ5กล่องฉันจะให้ทั้งหมด6กล่องโอเคนะคะซื้อ5แถม1นะคะวันนี้จะเป็นโปรโมชั่นซื้อ5แถม1นะคะซื้อ5แถม1นะคะทุกคนตัวนี้ซื้อ5แถม1นะคะ ตัวนี้ซื้อ5แถม1นะคะตัวนี้ซื้อ5แถม1ค่ะต่อไปค่ะแล้วอีกตะกร้าหนึ่งนะคะจะเป็นตะกร้าตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือนะคะ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือสมุนไพรฝรั่งซึ่งจะมี colostrum มีคามูคามูมี acerola cherry แล้วก็มีผงอะโวคาโดตัวนี้จะมีสมุนไพร4ตัวแตกต่างกันนะคะตัวนี้จะมีแค่ สารสกัดจากน้ำมันอะโวคาโด ส่วนตัวนี้จะมีสาร สกัดจากสมุนไพรฝรั่ง4ตัวตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเช่นเดียวกันเอาขอน้ำฉันแก้วหนึ่งด้วย ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเช่นเดียวกันตัวนี้ทำอะไรตัวนี้ดูแลพวกภูมิคุ้มกัน แล้วก็รักษา balance ด้านคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันเส้นเลือดนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของลำไส้การขยับของลำไส้เพราะว่าลำไส้เราขดอยู่ข้างในท้องเราประมาณ6เมตร ถ้าการทำงานของลำไส้การทำงานของระบบนะคะนอกจากนั้นแล้วมีโภชนาการนะคะของทางอาหารตัวนี้เสริมอาหารทานตอนไหนก็ได้ทานพร้อมอาหารหลังอาหารได้หมดทานก่อนนอนก่อนในได้หมดเลยตัวนี้นะคะถือเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะแล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นผง นะคะข้างในมันจะเป็นผงนะคะมันจะเป็นผงแบบนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นผงแบบนี้นะคะแคปซูลและจะเพิ่มตัวแคลเซียมนะคะแล้วก็จะเพิ่มความสูงได้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะไม่เน้นความสูงแต่เราจะเน้นแคลเซียมตัวนี้จะไปเสริมกระดูกนะคะความแข็งแรงแข็งแกร่งของเข่านะคะของอะไรต่างๆอันเนี้ย กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และทั้งคนแก่กินได้หมด แล้วมันจะไป boost อะไร ถ้าเป็นเด็กมันจะไปเพิ่มความสูงและเพิ่มแคลเซียมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเราแกะแคปซูลแล้วก็โรยเข้าไปในนมหรือข้าวได้เลยนะคะ มันจะเป็นผงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ทานเป็นแคปซูลได้เลยค่ะ วันละ2แคปซูลโอเคสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือจะไปกอบกู้ร่างกายที่แข็งแรงเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยคืนมาให้กับเรา กระดูกแข็งแรงได้แคลเซียม แล้วก็ได้ภูมิคุ้มกันไม่เป็นหวัดง่าย ไม่เข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้วก็จะดูแลร่างกายนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้พอดีว่าแกะแล้วก็จะเสียดายมัน กินได้เลย โอเคค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะดร.มัลลิกาจะนะคะให้โปรโมชั่นเป็นแบบนี้ค่ะโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะมีเฉพาะตอนไลฟ์สดของดร.มัลลิกาเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นนี้จะไม่ได้อยู่ในพวกบรรดาครีเอเตอร์ที่ปักตะกร้านะคะคนละอันกันนะคะเพราะว่าครีเอเตอร์ที่ปักตะกร้าเนี่ย ครีเอเตอร์ที่ปักตะกร้าเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปปักตะกร้าในเวลาอื่นเดี๋ยวประชาชนจะสับสนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาไลฟ์สดเนี่ยนะคะโปรโมชั่นจะออกเฉพาะตอนที่ดร.มัลลิกาไลฟ์สดเท่านั้นนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดครีเอเตอร์ปักตะกร้าเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับนะคะการที่ประชาชนซื้อผ่านหน้าร้านของคุณโดยการปักตะกร้าไปที่ร้านตอนเวลาไหนอะไรต่างๆนะคะขึ้นกับตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขา นะคะคำสั่งปักตะกร้านั้นมันมาพร้อมกันในเวลานี้คำสั่งออกมาตอนนี้ ก็จะได้โปรโมชั่น นะคะ ด้วยไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าปักตะกร้าในช่วงเวลาอื่นจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นอันนี้ก็คือซื้อ3นะคะซื้อ3นะคะ เราจะแถม1นะคะปุ้ยปุ้ย ซื้อ3นะคะเราจะแถม1เราจะให้4นะคะตัวนี้นะคะซื้อ5แถม1เอานี้มา5กล่องเอามาเอานี้มาแล้วก็อันนี้มาด้วย นะคะอันนี้ซื้อ5ถึงจะแถม1นะ อันนี้ซื้อ3แถม1ฮะ
มาอัปเดตให้
ซื้อ3 แถม1
ตอนนี้ระบบไซเบอร์ทั่วโลก
อันนี้ก็ กำลังปักตะกร้าอยู่
ล่มหมด
ระบบไซเบอร์ทำไม
ทั่วโลกใช้ระบบไซเบอร์ไม่ได้ ตอนเนี้ยเที่ยงบ่าย 3เนี่ย สายการบินทั่วโลก อินเทอร์เน็ต Google เข้าไม่ได้หมด
เหรอก็นี่ฉันว่าเนี่ยฉันเข้าได้อยู่นะ
ก็สายระบบโลจิสติก
อ๋อเคเบิล
ของทั่วโลกอะสายการบินบินไม่ได้
เหรอ
ต้องเขียนตั๋วเครื่องบินด้วยมือ ดอนเมืองตอนนี้วุ่นอยู่ คนเช็คอินไม่ได้
เหรอ ต้องเขียนตัวด้วยมือเลยเหรอ อ๋อ
อินเดียเขียนตั๋วเครื่องบินด้วยมือ
เหรอ เกิดอะไรขึ้นโอเคค่ะโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ อ่ะ นี่นะซื้อ4ซื้อ5เอามา 5เลย
ซื้อห้า
อ่ะช่วยฉันจำด้วยนะซื้อ5นะคะทุกคน
ได้
ซื้อ5 คำสั่งซื้อ5กล่องแถม1กล่องเนาะ ไม่ใช่แถมอันนี้1กล่อง แถมตัวมันนี่แหละ เราจะไม่มีแถมตัวอื่นแล้วนะคะคำสั่งซื้อ5กล่องแต่คุณจะได้6กล่องนะคะโอเคค่ะ ราคา790บาทแถมไป790บาทจบ ส่วนตัวนี้ราคา990นะคะ คำสั่งซื้อ3กล่องแถม1นะคะ คุณจะได้แบบนี้นะคะโอเคนะคะคุณคะยังไงคุณก็ต้องได้ใช้เพราะอะไรเพราะคุณต้องดูแลร่างกายถ้าคุณร่างกายคือ1คนคุณก็เอาอีกกล่องหนึ่งไปดูแลพ่ออีกกล่องหนึ่งไปดูแลแม่อีกกล่องหนึ่งไปดูแลลูกอีกกล่องหนึ่งไปดูแลผัว อีกกล่องหนึ่งไปดูแลป้าข้างบ้านอีกกล่องหนึ่งไปดูแลคุณยายโอเคนะไปคนละกล่องเลยจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะนี่คือสำหรับคนที่ นะคะต้องการการดูแลสุขภาพจริงๆนะคะสำหรับซอฟเจลนะคะแล้วก็ดูแลฟื้นฟูแล้วก็ดูแลฮอร์โมนตัวเองนะคะจบนะคะส่วนใครที่ซื้อตัวนี้3เราจะแถมให้1นะคะอันนี้ดูแลความแข็งแรงแข็งแกร่งแคลเซียมความสูงและดูแลเรื่องที่เกี่ยวกับความไม่ fit for ไฟนู่นนี่นั่นต่างๆไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลง่ายและดูแลเรื่องระบบคอเลสเตอรอลและดูแลเรื่องระบบในการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นโภชนาการด้วยและดูแลเรื่องระบบลำไส้ด้วยขยับของลำไส้อย่างดีด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบ ขี้หมดพุงอ่ะ มันจะไม่หน้าเขียวหน้าช้ำอ่ะแล้วก็ไม่ป่วยง่ายนอกจากนั้นแล้วก็คือมันก็จะไปดูแลระบบเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดนะคะ balance นะคะทุกคนโอเคนะคะ ตามนี้นะคะ โอเคนะคะทุกคน ตัวนี้เหรอคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเด็กเด็กก็คือเด็กโตแล้วนะคะเด็กโตแล้วก็คือเด็กที่กำลังแบบไปแบบ ประถมมัธยมอะไรเงี้ยไม่ใช่เด็กเล็กนะคะไม่ใช่เด็กเล็กเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กเล็กเขายังต้องอย่างอื่นก่อนนะคะแต่ตัวนี้คือเด็กที่ต้องการเพิ่มความสูงดูแลแคลเซียมเด็กที่แบบต้องมีกระดูกแล้วอะนะคะประมาณอย่างนี้นะคะประมาณอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแต่ว่าเวลาทานเนี่ยใช้ให้ทานปริมาณไม่ต้องเท่ากับ1เม็ดทำไมอ่ะมันจะเปลืองไปนะคะคือทานแค่จำนวนประมาณครึ่งเม็ดก็คือเปิดแคปซูลออกมาอันนี้นะคะนักวิจัยก็คือดร.วอเตอร์โลนนะคะคุณหมอผู้ซึ่งวิจัยตัวนี้นะคะได้บอกและตัวในเนี้ยไม่มีสารเคมีใดๆค่ะมันเป็นสมุนไพรล้วนๆเพียงแต่เป็นสมุนไพรทั้งหมด4ตัวรวมกันเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นออร์แกนิกและธรรมชาติโอเคค่ะ2ตะกร้าแล้วนะ ต่อไป2ตะกร้าแล้วนะทีนี้สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟค่ะ คอกาแฟค่ะกาแฟเนี่ย1กล่อง480บาทแต่1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด10ซอง1ซองมี15กรัมเพราะฉะนั้น1กล่องนี้มี150กรัม สำหรับกาแฟนะคะ ต่อ1กล่อง คุณจะต้องกด5กด5กล่องแถม1กล่อง กด5กล่องเหมือนกับอันนี้นะคะ กาแฟเอาไป5กล่องแถมให้1กล่องค่ะอ่ะมาค่ะเอามาเอามาเอามาครบ5กล่องแถม1กล่องคุณจะได้ไป6นะคะโอเคค่ะฉันจะปักตะกร้า3อย่างนี้นะคะ ฉันจะปักตะกร้า3อย่างนี้ โอเคจะปักตะกร้า3อย่างนี้นะคะ ใครสนใจตัวไหนเชิญได้เลยนะคะโอเค นะคะให้ไปทั้งหมดกดคำสั่ง5แล้วคุณจะได้เป็น6โอเคนะคะคุณจะได้เป็น6ค่ะคุณจะซื้อ5แถม ซื้อ5แถม1อันนี้ซื้อ5แถม1อันนี้ซื้อ3แถม1นะคะ ส่วนเซรั่มไม่มีโปรโมชั่นเพราะว่าของน้อยเซรั่มเอาไว้ก่อนโอเคค่ะทุกคนคะฉันจะปักตะกร้าแล้วนะ ฉันจะปักตะกร้าแล้วนะเอาล่ะสำหรับคนที่ต้องการตัวของการดูแลร่างกายโหมดนี้จะเป็นโหมดของการดูแลสุขภาพและร่างกายอย่างเดียวนะคะโหมดนี้จะเป็นโหมดของการดูแลสุขภาพและร่างกายอย่างเดียวค่ะจะยังไม่ใช่โหมดอื่นนะคะจะเป็นโหมดการดูแลสุขภาพและร่างกายนะคะทุกคนจะไม่ใช่โหมดอื่นนะคะจะไม่ใช่โหมดอื่นนะคะทั้งหมด3ตะกร้าก่อนเลยนะคะ3ตะกร้าค่ะทุกคนโอเคค่ะขอเชิญค่ะ3ตะกร้าค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูแลครอบครัวเลยนะคะโปรโมชั่นใหญ่ค่ะโปรโมชั่นใหญ่อันนี้จะเป็นคนสำหรับคนที่ดูแลครอบครัวนะคะทุกคนโอเคสำหรับคนที่ต้องการเน้นการดูแลครอบครัวจะเป็นโปรโมชั่นใหญ่นะคะจะเป็นโปรโมชั่นใหญ่สำหรับคนที่ต้องการเน้นการดูแลครอบครัวนะคะ ขอเชิญกระดิ่งมาหน่อยค่ะขอเชิญกระดิ่งมาหน่อย พร้อมแล้วค่ะ test นะคะ action เชิญค่ะทุกคน ขอเชิญค่ะทุกคน สำหรับใครที่ต้องการโปรโมชั่นใหญ่นะคะ โปรโมชั่นใหญ่อันนี้ก็คือนะคะไว้ใจผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วก็คือต้องการจะดูแลครอบครัวกันแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ